ตามหลักแล้วมันเก็บไปขนาดนั้นแล้วมันไม่น่าเกิดเยอะกว่าวะ
เหยียบหัวก่อนเลย เออ
โอ้โฮเปิดมาก็เอาแท้งเลยเหรอ
เปิดมาก็เหยียบหัวเจอหน้าพอดีก็เอาเมื่อกี้โดนไล่ไปเยอะ
อะผมเอาเราไอ้นี่ให้แล้วกัน
ตัง
เอาเลยอยู่ข้างบนสบายใจฮะ
ที่ อะไรวะ เอาหุ่นยนต์มาให้แล้ว
เยอะหรอเยอะเจอแก๊สดิ
เฮ้ย Stalker มี Stalker
ไหน
อา
Stalker ใกล้ๆ
ไปเคลียร์เลยไปเคลียร์เลยกูลงแก๊สละ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนอยู่ไหนน่าอยู่ไหนน่า ที่มีตัวใหญ่ ตายไหมตายไหมไม่ตาย อืมตายไหม
ไปไปไปเมษาดำเมษาดำ
ไม่ตายแม่งไม่ตายอืมมาดิอืมอืม อ้าวโว้ยโอเคบอส
อุ้ย Stalker 4 ตัว มาถึงก็ไม่ได้เล่นอีกแล้ว มาถึงไม่ได้เล่นอีกแล้ว Stalker Stalker
โอ้ Stalker
ไปทางไหนขวา ไปแล้วผมไปแล้วเจอกัน งั้นโอเคไปซ้ายหรือขวา
Stalker อยู่ตรงไหน
ปิดรัง Stalker ก่อนนะ
เห็นรังยัง
เล่นยาก
อยู่ตรงไหนเห็นรังตรงไหน
ผมยังไม่เจอเลย
มีรังอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนเช็คตรงนี้ฮะ
เมื่อกี้ รังน่าอยู่แถวนี้แหละ นี่ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว น่าใช่แหละใช่เลยล่ะ เจอแล้วเจอรัง Stalker แล้ว โอเค เรามาทางซ้ายก่อนนะมาทางซ้ายก่อน
ซ้ายเหรอโอ้โหแล้วไปขวาแล้วด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วผมดูกับอีกคนหนึ่งก่อนเอ้ยไปเลยหนู ยนต์ขึ้นรางเนาะเต็มที่ แต่ถ้ามึงจะมาเยอะขนาดนี้กูก็โอเคกูยอมก็ได้
Stalker นะ
โอ้โห
<laughs>
ผมคงต้องเคลียร์งานฝั่งนี้เองแล้วล่ะ
โหรัง
จุดเกิดอย่างเยอะ โคตรพ่อโคตรแม่รังแล้วอะ
เออโอ้รังใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้รังใหญ่
แต่ละไม่แตก เรียบร้อยรังฝั่งนี้เคลียร์หมด เออไปอยู่กับพวกมึง ที่ทำลายความสงบของพวกมึงขอโทษที่บุกลานดาวมึงกูจำได้
พูดอะไร
แป๊บนึง
มาแล้วมาแล้วผมตามไปฝั่งนู้น
คนหล่อหรือคนเวอร์
โอ้โดนชน
ลงไหมอะ
เดี๋ยว
อะไรวะแน่น
มี supply นะ
วิ่งเคลียร์รังก่อนเดี๋ยวผมมา มันเป็นเขียวอยู่แล้ว
หัวแตก
มีสปอนนะ ยิงถึงเปล่าวะ ไม่ถึงเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเยอะโว้ย นาปาล์มอยู่ไหนวะ
ลงแก๊สก่อนเลย
แย่ละ จุดยากจุดนี้ยากด้วย
โอ้ย
ใครโดนอะไร
โดนซาดิสฆ่า
อุ้ย
Calling down a sentry.
โดนอะไรวะ
เฮ้ยมันโดนได้ยังไงอะ
ทำไมอยู่ดีๆตายแล้วโดนซาดิ
มันบั๊กหรือเปล่า
ใช่ครับ
ผม มันตอนแรกที่ผมงงว่ามันตายรัวๆเลยแบบไม่สนใจเลย
อยู่ดีๆก็ตายเลยอ่ะแบบว่านั่นอ่ะ
โอ้ย เอ้ย เรียบร้อยโดนฟาติพายไปเนี่ย
หรือจริงๆแล้วซาบดิมันแฮกเซิร์ฟมันก็ฆ่ารัว
โอ้โห มันเยอะไปป่ะ
นี่แหละไอ้แบบนี้อะผมบอกแล้วต้องวางแผนดี
ๆเก็บต้นไม้ก่อน ถึงก็หว่าระยะนี้ไม่ถึง นั่งเคลียร์รอบนอกอยู่ เนี่ยเรา support มายังอะ
ถอยมาลงไปก่อน
ๆโอ้ เยอะไป
เออเยอะจังวะ ไปที่อื่นก่อนไหม มันเกิดมาไม่หยุดเลยเนี่ย
แย่แล้วระเบิดไม่มี
มีสะพาย
โอ้ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแบบเป็นกระสุนให้เก็บได้เลยอะ
นี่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 สะพายนี่
โอ้โหอยู่400 เมตรอะ อยู่อย่างไกลอะผมอยู่คนละข้าง map ครึ่ง map แล้วมั้ง แล้วผมเคลียร์ฝั่งนี้จะหมดละกำลังเคลียร์ต้นไม้อยู่ เหลืออีก2ลัง หวังว่ามันจะไม่เห็นก่อนนะขอ air supply ก่อนเนาะ
ลั่น <laughs> เพื่อนบอกลั่น
รัน วิ่ง
โอ้โหตายไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆฮิวก็ไม่มีแย่แล้วฉันต้องสู้สุดความสามารถแล้วสินะ ไหนดูซิเหลืออะไรอะ
วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนเนี้ย
เหลืออะไรอ่ะ เหลืออะไรทำไมมันยังขึ้นแดงกันหมดแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วคือแดงนี่เฉย
อ้าว แย่ละมันยังฝั่งนู้นยังเหลืออยู่ อุ๊ยตายปะเนี่ย
ไปอยู่กับต้นดีกว่าวะ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างตอนนี้ลำบากมากเลย
ฝั่งนี้เพิ่งเคลียร์ความลำบากไป
กระสุนหมดอ่ะ
เรียบร้อยทำลายหนึ่งรัง
นี่น่าจะสเปนม่วงอยู่นี่
เชี่ยโอ้โหเย็ดแม่แทง3ตัวยังไงแล้วพวกมึงดิ เล่นแต่ความฉลาด ตีแน่แตกปะวะหน้าไม่โดน แย่ละแทงแกขอโทษ สุจุก อะไรก็ได้อย่าขาแตกอย่าขาแตกขอวิ่งก่อน
อะไรก็ได้อย่าขาแตกขอวิ่งก่อนนะ
วิ่งก่อนอย่าขาแตกอย่าขาแตก สู้ได้แต่อย่าขาแตกขอร้อง โอเคผิดด้านชิบหายแล้วผิดด้านแล้ว แย่แล้ว รีบชักกระสุนรีบชักกระสุนเร็ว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  เอาชิบหายแอนิเมชันผิด
เออ Stalker
ฮะ
มี Stalker มีสองรังนะเนี่ย
มีอีกเหรอ
เหี้ยมันยิงไม่แตกแย่แล้ว
หาก่อน หารัง Stalker ก่อน เจอแล้ว
โอ้ขาแตกแย่แล้วขาแตกโอ้ยเหลือแค่2ลังเอง
มาตรงนี้มา
อ้าวเรียบร้อยตกหลุมตาย
อุ้ยเหี้ยตัวอะไรข้างหลังวะ
อ้าว เต็มดอกเลยฮะ
แป๊บนึงนะ
ทำอะไรอยู่อะมึง นอนอีกแล้วเหรออ้วนหมดแล้วลูก ผมทิ้งของขวัญให้แล้วกัน เป็นของขวัญการจากลา ฮะ อ่ะผมทิ้งไอ้นี่ให้ด้วย
ทัชเจอร์
ช่วยไม่ได้ผมนอนเต็มที่ขนาดนั้นแล้ววะ ทิ้งป้อมให้แล้วนะ
จะไปแล้วเหรอลั่นเพื่อนบอกลั่น
เนี่ยผมทิ้งป้อมปืนให้แล้วอ่ะ
โอ้โห
ใช่แล้วมันก็เลยหลับ
เฮ้ยนี่ไงรังอะไรตรงเนี้ย
มีตรงนี้เหรอผมว่าผมเคลียร์ไปหมดแล้วนะ แล้วมึงทำงานกี่โมงอะพลอย 8 โมงเช้า โอ้ยชิวงั้นก็ตามเลยไปนั่งอ้วนแซ่บไป
ป้อมปืน คนเดียวไหวปะวะ คนเดียวน่าจะไหวแหละ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรวะนะ
อ๋อดัดป้อมปืนเหรอ
ป้อมปืน ใช่ ต้องอย่าเพิ่งเปิดอะ ถ้าเปิดทีเดียวตอนใส่
ได้ได้ ไปช่วยเพื่อน
ว่าพลอย กูจะโกรธมึงทำไมกูเล่นเกมอยู่ แต่อย่างกูต้องไปฟังพวกแม่งคุยเหี้ยอะไรกันดิเรื่องโค้ดอะ ไม่มีเหตุผลต้องโกรธเนี่ย เที่ยงคืน โอเคอ้วน ตรงเพชรมีตัวใหญ่นะ ได้ นอนแซบไป ขอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวผมทิ้งไอ้นี่ให้ ผมทิ้งโอ้นี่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 มีรูมีรูมีรู มีรู ไปเคลียร์ป้อมฝั่งนู้นเอาไปเคลียร์ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวมาฮะ
ตั้งนานมึงไม่มามึงมาทำไมกับกูตอนนี้เนี่ย
อืตรงนี้มันเคลียร์ไปแล้วแต่มันยังขึ้นแดงอยู่ อะไร วะเฮ้ย ไว้วันโอ้โหแย่แย่แย่อันนี้แย่ โอเคมีตัวใหญ่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
วิ่งฝ่าดงไปแล้วมั้งตรงนี้แหละ
ขอรีสภานะไม่ไหวจริง
เต็มที่ฮะผมแทบไม่ได้ใช้สะพายไม่ได้ใช้ลูกปืนอะไรทั้งนั้นใช้แต่ระเบิด ไอ้แน่ เฮ้ยเฮ้ยวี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 อ้ายพลาด เหลือสองนิดเดียวอ่ะ โว้ เอ้าฉีดยาไม่ทันชะงัด
โอ้ย
ผมทิ้งไว้ดีกว่า
อุ้ย
เฮ้ย <laughs> ไม่เหยียบระดับระเบิดเหรอ
ผมโดนไอ้นี่ตัวเอง air support ตัวเอง
จะขึ้นป้อมผมทิ้งระเบิดเอ้ยผมทิ้งป้อมปืนไว้ให้
ไม่ชุบเพื่อนได้ไหมแถวนั้นนะ
โอ้อยู่ครับอยู่ไกลอะจังหวะเนี้ย น่าอยู่ในชุบเลยดีกว่า
อืม
คำนวณระยะพื้นที่ก่อน ถ้ายิงจากระยะไกลใส่มันจะแตกไหมป้อม
พอเอา auto มาไม่เจอ พวกไอ้แมลงพ่นพิษเลย ไม่เจอ Nurse เลย
ถ้ามันเอาแมลงพ่นพิษมานะโอ้ใจร้ายเกินอันเนี้ย มีทั้งนักล่ามีทั้งไอ้นี่ก็เอาที่สบายใจอะ
ซักเกอร์ไม่มีเลย มีรังอยู่แถวนี้เหรอ ทำไมหมอกลงขนาดนี้
ฝั่งนี้โอ้โหโอ้โหเย็ดเข้โอ้โห เอามาหมดมา ดูดิเอาไงกับมันดี จะเล่นแง่ไงกับมันดี
ไม่เป็นไรมีของเล่นเยอะอยู่ตอนเนี้ย
เอาชุดวิ่งมาก็มันตามไม่ทันอยู่แล้ว อยากเก็บอีสองรูนี้ให้จบๆอ่ะมันจะจบแล้วอ่ะรูอ่ะ
อ้าว พี่เห็น หลอดขวดยาไหม
มาตกข้างล่าง
โอ้โห เสียดาย
สวยจ้า จ้านาไปแล้วจ้านา
เดี๋ยวเรียกแม่งมาอีกพวกนี้
ฝากฝั่งนู้นด้วย
วิ่งออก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 
โอ้ผมเจอต้นน้ำเงินแล้ว น่าจะเหลือแค่อันลูกเดียวเหรอไม่มีเหรอที่เหลือหมดแล้วเหรอ
อะไรเหรอ
หมดแล้วเว้ย
อะไร
ของม่วง
ทำไมมี5อันอ่ะ ขึ้นมา6
อันหนึ่งอยู่ในต้นมันหายไปอันหนึ่งอะ
อะไรครับไปดูก่อน
ขึ้น6อันมันจะ หายไปไหนวะ
หันหลังไม่ได้เลยโอ้ชาร์จเจอ
เอ้ยต้นมาตรงพี่หน่อยต้นมาตรงพี่หน่อย
แป๊บนึงครับพี่
โอ้โหไปไกลเลยวะ
โอ้โห Charger 3ตัว my god
กำลังไป
ที่ฝั่งนี้มี3หลุม
โอ้ยเหี้ย
โอ้จริงปะเนี่ยมึงเอางี้เลยเหรอ ผมขอเรียกไอ้นี้หน่อยแล้วกันนะ ดูเหมือนต้องใช้ละ
เปิดเกาะ Charger ให้แล้ว
ต้องเป็นควันเหรอชีพหายแล้ว
ยิงไม่ได้
ตายแล้ว Charger
โอเคสวยมากตรงนี้มันมีเหมืองอยู่ไม่ใช่หรอ
ผมคือหาหลุมมันอะหลุมมันอยู่ไหนวะ ปิดอ๋อมันโดนปิดหลุมอยู่ เอ้ยขอโทษจ้า
มีอะไรวะข้างใน
ไม่รู้เหมือนกันเปิดก่อนเผื่อเจอซุปเปอร์เครดิต
<laughs> รีบเปิดดิ
นี่ไงเจอด้วย
<laughs> มันมาแล้ว
หมดหลุมแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วในบ้าน
โอ้โห
ไป
ผมอยากจะบอกว่า
บ้านอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
มาเลย
ไปกันเถอะ
ป้อมปืนผมลงอยู่แถวไหนวะ เอาเฮ้ยป้อมปืนกู วิ่งมาผมเล่นป้อมปืนเอง
ลงแก๊สแล้วกันครับ ไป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 
เฮ้ยแก๊สฆ่าเพื่อน
ไม่ให้มันมา ไปเร็ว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 
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยผมขึ้นมาแล้ว
มาหน่อยฮะมาหน่อยฮะ เฮีย
ทางขวามาทางขวามา
เอ้าทำไมตาย
มีป้อมปืนอีกอันนึงอ่ะ
ไหนป้อมปืนกันหนึ่ง
อยู่ดีๆตาย
ตีให้แล้ว
ตายเพราะซาดิส
ใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม พี่ก็รู้สึกว่า
เอ้า
ก็งงเหมือนกันหลายรอบแล้ว
นี่ยังนี่ พวกมึง ขอโทษกู เอาป้อมปืนก่อนเข้าป้อมปืนก่อนประกันด้วย บาไปแล้วพวกนี้นี่เลยป้อมปืนเลยสุดจับ มีใครตอบป้อมปืนผมได้ไหม
นี่ไง
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ใช้ลงอะไรด้วยอันนี้ หลบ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 
แล้วมึงลงค่าป้อมปืนกูเลยมึงใจร้ายมากอ่ะ
จริง
เอ้าตายเพราะซาดิสอีกแล้ว
น่าจะเป็นเพราะควันมันแหละอยู่ควันนานเกินไป
เฮ้ยอยู่ข้างนอกนะเมื่อกี้
ฝั่งนี้สบายมากเลยฝั่งนี้มีป้อมปืนแล้วแบบ ไอ้ซ่า
ทางหลัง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 
มันยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้าป้อมปืนหมดไปนะ
เฮ้ยอะไรฮะ
มันจะตายแล้ว
มีระเบิดอยู่มีระเบิดอยู่
มาแล้ว เอออย่างเงี้ยถือว่าปกติ
ช่วยที ช่วยที
แน่นอนระเบิดคนนี้ช่วยเธอเอง
แย่
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
อ๋อระเบิดปั๊ม
อ้าว
อันนี้ตัวใครตัวมันตัวเนี้ย เอ้ย
เรียบร้อย
ฝากเหยียบหัวมันหน่อย โอ้ยสองตัวเลยเหรอ
สองตัวเลยค่ะหยิบตัวไหนดีนะหยิบตัวไหนดี
สองตัวสองตัว
หน่อยติ๊ก
เก้าวิออกไม่ได้ต้องอดทน
มองไม่เห็น ปีอ่ะเราไม่โดน ฮะมึง no damage เหรอ แล้วก็ตา โดนหัวนะ มาแล้วมาแล้วอย่าลืมเก็บของม่วงปลอดภัยนะครับ
ไปก่อนได้ไหมเนี่ย
ผมมงเก็บยังอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วมั้งเก็บแล้ว ไปแล้ว
Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds.
ตัวใครตัวมันจังหวะนี้
Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent.
เดือดจริง รู้สึกมันเยอะขึ้นผิดปกติไหม
โดน buff มันโดน buff ดาวมาได้อะ
Today you carved another foot
ผมคิดว่าเราเล่นง่ายเกินไปอะ ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะพอแล้วพักผ่อนสักหน่อย
เอามีต้นเห็ดด้วยเหรอ
ฮะ
มีต้นเห็ดด้วยเหรอ
ไม่เคยเจอเลย มีก็ทำลายกันอยู่เหรอ
ผมก็บวกอย่างเดียวเลยโยนแต่
ไปพรุ่งนี้เจอกันใหม่
air support ตอนเนี้ย
เดือดเกิน
ต้องเจอระดับ10แล้วแหละ
อืม
ต้องไปลองแล้วแหละ
สี่ทุ่มพอดีเมียไม่ด่า เฮ้ย พี่เป็นพ่อบ้านใจกล้านะ โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้มาเล่นกันกี่โมงอะวันหยุดกันปะเนี่ย